สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีสาระความรู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ โรคไหนและใครบ้างที่ไม่ควรดื่มกาแฟ ถ้าหากจะถามว่าควรดื่มกาแฟวันละมากแค่ไหน คงหามาตรฐานมาตอบให้ไม่ได้นะครับ แต่ทางองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FDA ออกมาชี้แจงว่า ถ้าหากคุณดื่มกาแฟในปริมาณปานกลางหรือไม่มากนัก คาเฟอีนจะไม่มีผลต่อสุขภาพ คือไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับปริมาณกาแฟ 2-3 ถ้วยต่อวัน รวมทั้งควรสังเกตลักษณะอื่นๆของตัวเองด้วยนะครับ อาทิเช่น ดื่มกาแฟตอนเย็นทำให้นอนหลับยากในตอนกลางคืนหรือไม่ เพราะกาแฟมีผลต่อร่างกายของแต่ละคนแตกต่างกัน โดยมีคำแนะนำในการดื่มกาแฟดังต่อไปนี้นะครับ 1. ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะควรงดกาแฟ เพราะคาเฟอีนจะไปกระตุ้นการหลั่งของน้ำย่อยในกระเพาะ ยิ่งเพิ่มกรดในกระเพาะให้อักเสบมากขึ้น 2. ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ถ้าเป็นคนชราที่มีโรคหัวใจอยู่แล้ว คาเฟอีนในกาแฟจะทำให้การทำงานของหัวใจมีประสิทธิภาพมากเกินไป อาจทำให้หัวใจเสื่อมเร็วขึ้น 3. มารดาที่ให้นมบุตรไม่ควรดื่มกาแฟ เพราะทารกต้องการน้ำนมบริสุทธิ์จากแม่ การดื่มอะไรเข้าไปจะส่งผลต่อทารกได้ จึงควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษ และยังมีการศึกษาพบว่าคาเฟอีนในกาแฟสามารถผ่านน้ำนมมาสู่ลูกได้ ทารกจึงอาจได้รับผลจากคาเฟอีน โดยอาจไปกระตุ้นสมองทำให้ตื่น กระวนกระวาย ไม่ยอมนอน ทั้งอาจยังมีผลต่อกระเพาะและลำไส้ของทารกได้ 4. สตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มกาแฟบดเกินวันละถ้วย หรือกาแฟผงสำเร็จรูปเกินวันละ2ถ้วย แต่ถ้างดได้จะเป็นการดีมาก เพราะทารกในครรภ์จะดูดซึมคาเฟอีนไปด้วย แต่จะขับถ่ายออกมาช้ากว่าผู้ใหญ่มาก และคาเฟอีนอาจส่งผลต่ออวัยวะภายในของทารกที่ยังอ่อนแออยู่ 5. สตรีถ้าไม่อยากเสี่ยงกระดูกพรุนตอนอายุมากๆ อาจจำเป็นต้องจำกัดปริมาณกาแฟไม่ให้เกินวันละ 2-3 แก้วต่อวัน 6. เด็กเล็กไม่ควรดื่มกาแฟ โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 10 ปี สุดท้ายนี้ถึงแม้กาแฟจะพอมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่เราก็อยากแนะนำให้ดื่มน้อยๆ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดื่มทุกวันนะครับ ถ้าง่วงก็เปลี่ยนมานอนให้เร็วขึ้น หรือหาผลไม้สดมาทาน เพื่อเพิ่มความสดชื่นแจ่มใสในตอนเช้าจะดีกว่านะครับ ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจาก guru.sanook.com คิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ